นี่คือท่าที่จะทำให้คุณมีไหล่ที่กว้าง และคุณหมดสิทธิ์ที่จะโกงท่านี้ได้เลยครับผม ท่านั้นคือท่า chest supported lateral raise ครับ วิธีการครับเราจะใช้ม้าครับผมที่เป็นม้าปรับเอียงตัวนี้นะครับ ปรับขึ้นมานะครับผมให้เป็นมุมสูงลักษณะนี้ให้มันมีความเอียงเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ดัมเบลนะครับ ถือไว้ เอาตัวนะครับ แนบเข้ากับตัวของเบาะนะครับ คุกเข่าลงหนึ่งข้างก็ได้หรือสองข้างก็ได้นะครับ ในทรงนี้นะครับผมคุณพร้อมที่จะทำท่า side raise แล้วใช่ไหมครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าครับผม ยกขึ้นอึ๊บหายใจออก ผ่อนหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับ กางออกผ่อนหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกศอกขนานพื้น ท่านี้คือคุณหมดสิทธิ์เด้ง คุณหมดสิทธิ์โยก คุณหมดสิทธิ์ทำทุกอย่างครับผมนะครับ คุณต้องทำเพียงแค่ side raise ออกไปเท่านั้นคือใช้ไหล่ข้างนะ โอ้โห เย้ทำไปดูอีกทีนึง โอ้โห 7.5 จริงปะเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นท่ายืนแบบตรงๆนะครับ แล้วผมยก 7.5 คือสบายๆ แต่พอเป็นท่า chest supported lateral raise ปุ๊บนะครับ มันยากขึ้นทันทีครับผมนะครับ ดังนั้นครับ จริงๆ แล้วการสร้างกล้ามเนื้อไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับผม มันขึ้นอยู่กับแรงต้าน มันขึ้นอยู่กับความเครียดที่เกิดขึ้นบนกล้ามเนื้อของคุณครับผม ดังนั้นนี่คือเป็นเทคนิคดีๆครับที่ทำให้คุณไม่โกงท่า และทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนข้างของคุณมันใหญ่ขึ้นได้ โดยที่คุณใช้น้ำหนักเพียงแค่กลางๆเท่านั้นครับ และถ้าเกิดใครสนใจที่จะมีตัวของไขมันดีครับผมนะครับ เป็นตัวช่วยคุณในเรื่องของการ diet นะครับ ในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินนะครับผม เพราะว่าตัวของไขมันดีครับ จะช่วยส่งเสริมการเผาผลาญไขมันให้กับร่างกายของเรา และเป็นสารตั้งต้นให้กับฮอร์โมนดีๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ human growth hormone เทสโทสเตอโรนครับผม ที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม นั่นคือ Uni Oil นั่นเองครับ ที่ผมยินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่งครับผม Uni Oil ครับผมมีสารสกัดจากน้ำมันหลายชนิดครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ Black Sesame Oil ตัวของ Olive Oil นะครับผมหรือว่าตัวของ Astaxanthin ต่างๆครับ เหล่านี้ครับจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะลดการอักเสบภายในร่างกายได้ และสามารถทำให้คุณ diet ได้อย่างมีประสิทธิภาพผมสามารถลดความหิวความอยากอาหารได้ และทำให้คุณสามารถฝึกได้อย่างดีจากการที่คุณมีระดับของฮอร์โมนที่สูงมากพอนั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คลิปครับและโค้ชปูแน่นจะติดต่อกลับไปทันทีครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ